สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ ท่านผู้ชมคะช่วงโควิด -19 แบบนี้นะคะต้องรักษาชีวิตให้รอดค่ะดูแลตัวเองเป็นพิเศษใส่หน้ากากอนามัยพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆและช่วงโควิด -19 แบบนี้นะคะออกถ่ายรายการก็ลำบากค่ะ Smart Energy เลยขอพาท่านผู้ชมมาดูผลงานของ Smart Energy ที่ปลูกป่าไว้ที่สวนป่าสร้อยฟ้าเมื่อ 9 เดือนที่แล้วค่ะรายการ Smart Energy Kick Off ปลูกป่านะคะเมื่อวันแม่แห่งชาติปีที่แล้ว 12 สิงหาคม 2563 นะคะที่สวนป่าสร้อยฟ้าอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะผ่านไป 9 เดือนนะคะจากผืนดินที่แห้งแล้งวันนี้เป็นป่าที่เขียวขจีนะคะเราปลูกต้นพยุงไว้นะคะวันนี้ 9 เดือนพยุงสูงเกือบ 3 เมตรแล้วนะคะปลูกกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงเพื่อให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยบังร่มเงาให้กับไม้ป่าด้วยปลูกป่าอย่างไรให้รอดไม่มีน้ำไม่สามารถทำการเกษตรได้ค่ะเราจึงลงมือหาแหล่งน้ำในนี้ก่อนนะคะ สุดท้ายก็ต้องมาเจาะบ่อบาดาลค่ะแล้วก็ใช้พลังงานอย่าง smart ก็คือใช้ระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะคะคือโซลาร์ปั๊มสูบน้ำบาดาลขึ้นมาค่ะ เจาะบาดาลหน้า 6 นิ้วนะคะลึก 120 เมตรค่ะ submerse นี่ต้องหย่อนไปกี่เมตรคะเนี่ย
วันนี้เราหย่อนไปที่ 16 ท่อน
64 เมตร
ใช่ครับ
โซลาร์เซลล์ที่เราใช้เนี่ยกี่วัตต์คะ
340 วัตต์ครับ
เราจะได้น้ำกี่คิวต่อชั่วโมงคะ
แดดดีๆ เฉลี่ยแล้วประมาณสัก 6-7 คิวต่อชั่วโมงครับ
หลังจากสูบน้ำขึ้นมาแล้วนะคะเราก็ปล่อยน้ำผ่านคลองไส้ไก่นะคะส่งตรงมาเก็บไว้ที่บ่อพักน้ำค่ะ น้ำจะส่งตรงมาถึงต้นไม้แต่ละต้นไม้ป่า 3,500 ต้นที่ปลูกไว้ต้องได้น้ำนะคะเราจึงต้องวางระบบน้ำหยดค่ะให้น้ำ8 ลิตรต่อชั่วโมงนะคะโดยให้น้ำวันเว้นวัน
จะมีตู้ control ที่ควบคุมเสร็จแล้วเราจะมีปั๊มน้ำขนาด 3 แรงม้า ตัวนี้เป็นตัววัดแรงดัน ตัวนี้เป็นเครื่องกรองน้ำสิ่งที่มันจะไปอุดตันที่หัวน้ำหยด ตัวนี้จะดักไว้ทั้งหมด แล้วก็เป็นระบบวาล์วไล่ลมสำหรับให้น้ำออกไปเต็มระบบไม่มีลมแรงดันเต็มที่
ต้นสุดท้ายเนี่ยห่างจากต้นแรกเป็นกิโลเนี่ย
ครับผม
ทำยังไงให้ไปถึง
เราจะต้องมีการคำนวณแรงดันของปั๊มให้เหมาะสำหรับพื้นที่ว่าใกล้ว่าไกล
แรงดันต้องเป็นเท่าไหร่
2 บาร์
คือถ้าตอนเปิดน้ำเนี่ยแรงดันต้อง2 บาร์
ใช่ครับ
เราปลูกอะไรกันบ้าง แปลงวันแม่นะคะ หลักๆก็คือจะเป็นไม้พยุงค่ะ ประมาณ 800 ต้นนะคะ ระยะห่างระหว่างต้นแรกมาถึงต้นที่2นะคะ จะอยู่ที่ 6 เมตรค่ะ โดยใน 6 เมตรนี้นะคะ เราใช้กล้วยมาปลูกขั้นกลางนะคะ เพื่อให้กล้วยนั้นเป็นพืชพี่เลี้ยง กล้วยก็จะมี 800 ต้นนะคะ ให้ร่มเงาแก่ไม้หลักนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นด้วย ท่านผู้ชมคะต้นจำปาทองนะคะ เป็นไม้ทางใต้ค่ะลำต้นตรงเปลาสวยงามนะคะ ชอบมากค่ะ เป็นไม้ทางใต้แต่นำมาปลูกที่จังหวัดสุพรรณบุรี เขาต้องการความชื้นสูง เราเลยใส่หัวน้ำหยดไปให้2หัวนะคะ เบิ้ลไปเลยค่ะ เพื่อให้ได้ความชื้น9 เดือนของสวนป่าสร้อยฟ้านะคะ พื้นที่ตรงนี้ตามแนวเขตของที่ดินนะคะ รอบเป็นรั้วเลยเนี่ยเราปลูกต้นสักค่ะ 9 เดือนที่แล้วเนี่ยเราปลูกตั้งแต่ต้นประมาณ 30 เซนค่ะ วันนี้สูงไปประมาณ 5 เมตรแล้ว ปัญหาหนึ่งของต้นสักก็คือว่า แขนงเขาจะเยอะมากนะคะ พอต้นสูงเราก็ต้องใช้เคียวเนี่ย เกี่ยวแขนงนะคะ เพื่อให้ลำต้นนั้นตรงยาวขึ้นไปค่ะต้นสักแต่ละต้นนะคะ เราพยายามจะให้เหลือใบไว้ประมาณ 6-8 ใบเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะลดการคายน้ำของต้นสักในหน้าแล้งค่ะ ส่วนที่โคนต้นสักทุกต้นนะคะ เราก็จะห่มฟางไว้นะคะ เพื่อเก็บความชุ่มชื้นของผิวดินค่ะ ท่านผู้ชมคะโซนนี้คือโซนวันพ่อนะคะ เราเริ่มปลูกกันเมื่อ 5 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมาค่ะ ปลูกยางนาประดู่ป่ามะค่าโมง ชิงชันกระพี้เขาควายนะคะ พยูงนะคะ แล้วก็รวมถึงปลูกต้นสักตามแนวรั้วนะคะ รอบที่เลยค่ะ แล้วก็มีการปลูกต้นมะเกลือค่ะ ผ่านไป 5 เดือนนะคะ จาก 5 ธันวาคมจนถึงวันนี้เนี่ย ต้นมะเกลือที่เราปลูกจากต้นเล็กๆนะคะ วันนี้สูง ประมาณ 2 เมตรแล้วค่ะ มาคุยกับผู้ช่วยคนสำคัญนะคะ ทีมงานขยันน่าดูเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง
สวยงามมากเมื่อก่อนแห้งแล้ง ตอนนี้ต้นไม้เติบโตเร็วมากเห็นแล้วชื่นใจ
แม่ดูแล้วภูมิใจที่ต้นไม้โตขึ้น
ภูมิใจมากเลย
ท่านผู้ชมคะรอบๆบ้านเนี่ยแม่ไม่ให้ปลูกไม้ป่าใกล้ๆนะคะ แล้วแม่ปลูกอะไรบ้างรอบบ้าน
ปลูกสวนครัวแล้วก็ผลไม้ก็มีฝรั่ง มีมะม่วง
ค่ะ
มีสะเดามันพวกไว้กินอะยังอะสองต้นสามต้นมะยมชิดชอบ
สุก่อนพายุฤดูร้อนจะเข้าเนี่ยก่อนฝนจะตกนี่ทำอะไรกันบ้างเห็นมากันคึกคักทีเดียว
เราก็ต้องเตรียมถากหญ้าค่ะ รอบๆต้นไม้พรวนดินแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยคอกก่อนที่ฝนลงนะคะ เพื่อให้ต้นไม้มีอาหารสะสมไว้ เราก็เอาฟางห่มดินไว้ค่ะ ตามศาสตร์พระราชาเลย
3,000 กว่าต้นที่เราลุยทำกันช่วงก่อนหน้านี้1 เดือนเนี่ยโอ้โหก็หนักนะ
ค่ะ ช่วงโควิดเราก็อยู่กันแต่ป่าทำงานในสวนป่าของเราค่ะ
ต้นไม้ได้งอกงามด้วยแล้วเราก็ปลอดภัยไม่ต้องไปเจอกับผู้คน
ใช่ค่ะ
แม่แล้วอยากปลูกอะไรอีก
อยากจะปลูกไผ่ต้นตาลอีกด้วย
<laughs> ทำไมอยากปลูกตาลล่ะแม่
ตาลประโยชน์มันเยอะปลูกตามเขต
แม่ตั้งใจว่าอยากจะลงต้นตาลเนี่ยตามแนวเขตตลอด รอบที่ดินเลยพี่ๆน้องๆเนี่ยเชียร์ให้ปลูกไผ่กันทำไมอยากให้เจ๊ปลูกไผ่
ไผ่ประโยชน์เยอะค่ะ เราเก็บหน่อได้ 2 ปีเราก็ได้ไผ่ได้ลำได้หน่อและสวยงามด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมคะสวนป่าสร้อยฟ้าแห่งนี้นะคะสิ่งที่ได้ในวันนี้แม่มีความสุขค่ะวัย 77 ปีนะคะยังคงแข็งแรงนะคะอยากจะมาสวนป่าทุกวัน
ภูมิใจล่ะได้เข้าก็ร่มเย็นสบายใจ ต้นไม้โตเร็วๆยิ่งชื่นใจ
เดี๋ยวอีกสัก 2-3 ปีพอเขียวขจีมากกว่านี้แม่จะมีความสุขมากกว่านี้อีกนะคะนี่คือสิ่งที่ได้ทันทีค่ะ ท่านผู้ชมครับปีนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะมาเร็วฝนจะเยอะด้วยนะคะก็ดีใจนะคะเตรียมที่จะปลูกต้นไม้กันอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะนี่ค่ะแปลงตรงนี้20 ไร่ค่ะตั้งใจว่าจะปลูกไผ่ซึ่งตรงทางเข้านะคะจะทำเป็นอุโมงค์ไผ่ค่ะยาวตลอดแนว200 เมตรนะคะ สั่งซางหม่นมา400 ต้นนะคะพี่กฤษณะคะเวลาที่คนจะเลือกปลูกไผ่เนี่ยอะไรเลยคนก็เอ๊ะจะปลูกอะไรดี
ครับผม การเลือกพันธุ์ไผ่ที่ดีคือไผ่ต้องทานได้ทั้งหน่อและก็ขายลำได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกเทคนิคการเลือกพันธุ์ไผ่ก็คือเลือกพันธุ์ไผ่ที่มันมีตลาดรองรับในบ้านเรา เช่น สุพรรณบุรีมีการใช้ไผ่ในอุตสาหกรรมเกษตร เช่นเป็นไม้ค้ำยันของแปลงผัก เราก็เลือกพันธุ์ไผ่ที่มารองรับตลาด เพราะว่ามันจะช่วยลดในเรื่องของค่าขนส่ง ถามว่าค่าขนส่งมันคืออะไรต้นทุนครับ ถ้าเราลดต้นทุนได้ก็ทางเกษตรกรที่ปลูกก็จะเหลือกำไรเยอะขึ้นครับ
ค่ะระหว่างไผ่กินหน่อกับไผ่ใช้ลำเนี่ยวันนี้ตลาดไหนไปง่ายกว่ากันคะ
ตลาดลำครับ ความต้องการลำไม้ไผ่ครับในประเทศไทยยังต้องการไม้ไผ่อีกประมาณ5 ล้านไร่ครับ
โอ้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไผ่ป่าเนี่ยน้อยลงน้อยลง
ใช่ครับ ต้องปลูกมาทดแทนครับสังหม่นนี่หน่ออร่อยแล้วก็ลำใช้ประโยชน์ได้หลากหลายครับ
แล้วดินที่จะปลูกซางหม่นเนี่ยเขาชอบดินประเภทไหนคะ
ชอบดินร่วนปนทรายครับ
แต่ว่าดินที่สวนป่าสร้อยฟ้าเนี่ยเป็นดินที่ปลูกมันสำปะหลังมานานประมาณ40 ปีแล้วอะ
มีงานวิจัยบอกว่าปลูกไผ่ไปแล้วครับหลัง5 ปีไปแล้วจะทำให้ดินดีขึ้น เวลาเราทดสอบในเรื่องของดินดีคือเราจะทดสอบตัวเรื่องอินทรีย์วัตถุในดิน
ค่ะ
นะครับหลังจากปลูกไผ่ไปแล้วเวลาเราเก็บเรื่องอินทรีย์วัตถุในดินนะครับจะมีอินทรีย์วัตถุในดินเพิ่มขึ้นครับไผ่เนี่ยครับเวลาเดินรากเขาจะกินอยู่หน้าดินอยู่ที่ประมาณ30เซนรากมันจะมีจุลินทรีย์ในไผ่ครับเช่นจุลินทรีย์กลุ่มแลคโตบาซิลลัสมีเบซิลลัสมียีสต์ที่มันไปทำให้ดินขุยไผ่มีคุณภาพดีครับที่ดินแปลงนี้ปลูกไปได้ประมาณ5ปีเอาดินไปตรวจสอบจะพบว่าดินดีขึ้น
ตลาดเป็นยังไงบ้างตลาดซางหม่น
ตลาดมีแต่คนรอใช้ลำสังหมดเนี่ยเป็นไผ่เพื่ออุตสาหกรรมไม้ตะเกียบไม้จิ้มฟันทราบไหมครับเดี๋ยวนี้ตะเกียบที่เราใช้อยู่ในบ้านเราทุกวันเนี่ยครับเป็นการนำเข้าจากจีนมามากกว่า 60%
แสดงว่าไม้ที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งความต้องการตลาดยังสูงอยู่
ประเทศไทยผลิตได้ไม่ถึง 40% ของที่เราใช้ครับ
วิธีการเลือกต้นกล้าพร้อมจะลงปลูกเนี่ยต้องมีรากเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะ
เวลาเลือกพันธุ์ไผ่มาปลูกผมไม่แนะนำเลือกเพาะเมล็ดแนะนำเป็นกิ่งตอนแยกเง่าหรือช้ำป้องเพราะการเพาะเมล็ดเนี่ยครับมีการอัตราการกลายพันธุ์มากกว่า 95% และใช้ระยะเวลาในการปลูกกว่าจะได้เก็บเกี่ยวลำเนี่ยอายุประมาณ 7-8 ปีถึงจะได้ใช้ลำเวลาเรายกถุงขึ้นนะครับขอให้มันมีรากโผล่ก้นถุงอย่างเงี้ยครับ
พร้อมจะมาลงแปลงที่สวนป่าสร้อยฟ้าแล้วนะคะเป็นอันว่าคุณกฤษณะบอกว่าถ้าเป็นไผ่ใช้ลำเนี่ยตลาดยังมีความต้องการอยู่สูง
ครับการปลูกไผ่เนี่ยครับปุ๋ยเคมีไม่สำคัญนะครับที่สำคัญกับไผ่ก็คือพวกปุ๋ยมูลสัตว์นะครับปุ๋ยคอกขอปุ๋ยคอกเอามาคลุกดินในหลุมปลูกครับก่อนก็คือลักษณะก็คือถ้าดินไม่ดีนะครับให้ขุดหลุมขนาดใหญ่ขึ้นเช่นเป็น50 คูณ 50ลึก40แล้วเราก็เอาดินที่เราขุดขึ้นมาครับคลุกกับมูลสัตว์แล้วก็ลงไปกบไผ่เวลาปลูกครับให้กบเป็นแอ่งให้ปลูกปากถุงตัวนี้ครับต่ำกว่าหน้าดินเดิมครับ10-15 เซนการปลูกลึกเนี่ยครับเวลาลมแรงครับมันจะช่วยทำให้กอล้มยากอันที่2เวลาเราปลูกลึกครับเวลาหน่อมันแทงใหม่เนี่ยหน่อเขาจะพยายามแทงออกมาห่างกอหน่อยมันจะทำให้กอเขาเรียกว่าลำต้นมันห่างครับ
ไม่เบียดกัน
ห่างขึ้นแล้วก็ทำให้ยึดแน่นตอนเวลาลมมาทำให้ล้มยาก
เราทำได้ตามที่พี่เขาบอกไว้คือแม่เนี่ยเป็นห่วงว่าดินไม่ดีจะขุดหลุมเล็กๆก็กลัวต้นไม้ไม่ได้สารอาหารที่นี่เนี่ยใช้แบ็คโฮขุดเราขุดไปอยู่ที่ประมาณสัก70เซนคูณ70เซนแล้วก็มีความลึกประมาณ50เซนจากนั้นเนี่ยเราก็ ผสมปรุงดินแล้ว
ครับ
มีปุ๋ยคอกมีดินพร้อมปลูก
ครับ
มาลงก้นหลุม
ครับดีครับขี้วัวที่มีอายุมากกว่า5 เดือน6 เดือนไปแล้วเอามาใช้
เพื่อ
เพื่อให้มัน ferment ตัวมันเองก่อนถ้าเราเอามาใช้ตอนปุ๋ยมันสดเนี่ยครับมันจะมา ferment ในหลุมมันจะดึงไนโตรเจนไปใช้มันจะทำให้ต้นไม้เราขาดไนโตรเจนอันที่2มันจะเกิดความร้อนและจะทำให้ต้นไม้เราตาย
ค่ะพี่กฤษณะคะหลังจากที่เราลงซังหมดแล้วเนี่ยอีกกี่ปีได้ขายลำคะ
ครับ ประมาณ4 ปีครับ2 ปีก็ได้กินหน่อแล้วครับ
อายุของไผ่เนี่ยนานแค่ไหน
ถ้ามีการตัดแต่งที่ถูกวิธีก็ชั่วลูกชั่วหลานครับอย่างไผ่เนี่ยเวลาอายุมันเยอะขึ้นนะครับ มันจะทำไงได้ในเมื่อมันหาอาหารไม่พอมันก็ต้องออกดอกแต่ถ้าเรามีการทำสาวอะครับเช่นพอปลูกครบ5 ปีแล้วปีที่4เราตัดลำแล้วปีที่5ก็ตัดปีที่6ก็ตัดการตัดไผ่ไปขายมันจะถือเป็นการทำสาวให้ไผ่ตลอด
อ๋อคือการที่เรา ตัดลำที่แก่แล้วเอาไปขายเนี่ยก็คือเราได้เงินด้วย แล้วก็เป็นการดูแลกอไผ่ด้วย
ใช่ครับ
เวลาเราปลูกซางหม่นแบบนี้การให้น้ำเป็นยังไงคะ
การให้น้ำช่วงใหม่ๆครับขอให้น้ำทุกวันอย่างน้อยหลุมละ10 ลิตรต่อวันพอสักเดือนไปแล้วครับเราจะรู้แล้วว่าต้นไหนตายไม่ตายครับ
ถ้าเราให้น้ำ10 ลิตรต่อวันเนี่ย
ครับ
ในช่วง1 เดือนแรกเนี่ยเปอร์เซ็นต์การรอดได้สัก
95
95% เวลาเราดึงถุงเนี่ยตุ้มต้องไม่แตกใช่ไหม
ใช่ครับสมมุติวันนี้จะปลูกครับควรจะงดน้ำสักวันหนึ่งให้ตุ้มมันรัดนะครับแล้วถ้าจะปลูกให้อัตรารอดเยอะนะครับวันที่ปลูกให้ตัดใบทิ้งหมดเลย
ลดการคายน้ำในช่วงวันแรกๆที่ปลูกนี่คือสำคัญมากเลย
ครับจริงๆซางหม่นไม่ได้ขายลำอย่างเดียวซางหม่นเนี่ยทุกวันนี้ที่ผมทำอยู่ก็คือขายใบเอาใบไปทำชาครับผมขายชากิโลละ 2,000
โอ้
เพราะว่าในใบไผ่ซางหม่นนะครับมีสารฟลาโวนอยด์สูงมีตัวไบโอซิลิก้า
ค่ะ
ก็คือใบไผ่เอาไปต้มดื่มก่อนนอนจะทำให้หลับสบาย
ดีใจที่ได้รู้จักกันแล้วก็โอกาสหน้าคงจะให้ช่วยมาเยี่ยมชมแล้วก็ปรับปรุงสวนของเราด้วย
ยินดีครับ ยินดีครับครับ
นะคะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ท่านผู้ชมคะ9 เดือนสวนป่าสร้อยฟ้านะคะสิ่งที่ได้วันนี้คือความภูมิใจค่ะพลิกฟื้นผืนดินที่แห้งแล้งนะคะมาเป็นสวนป่าที่เขียวขจีอย่างที่เห็นและ9 เดือนนี้เราก็เตรียมจะลง ต้นตาลโตนดนะคะต้นไม้ที่แม่ชอบนะคะตามแนวเขตรั้ว รอบสวนป่าสร้อยฟ้าค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ